สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดของแซ่บครับพี่น้อง แซ่บ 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 ต้มไก่พันธุ์ครับ นี่ผมบ่ทันได้ฟักซื่อๆ ครับ มันอยู่ในช่องแดนอีสานแชนแนลครับ ต้มไก่พันธุ์ครับผม นี่ครับ ต้มไก่พันธุ์ แซ่บอีหลี บอกไว้ก่อน แซ่บแซ่บ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ต้มไก่พันธุ์ครับผม กำลังเอาไก่มาใส่หม้อ ครับ แซ่บครับผม มื้อนี้กับข้าวแลง วันนี้ครับ กำลังเอาไก่มาใส่ครับผม ไก่มาใส่หม้อ กำลังเดือดเลย หมูมันแพง เลยต้องกินไก่ เพราะว่าไก่ตัวหนึ่งมันแค่ 100 กว่าบาทเองครับ ที่บ้านผม นี่ครับ นี่บ่ทันได้ต้มอยู่ นี่แหละครับ นี่เมนูแลงนี้พี่น้อง นี่คือกินข้าวเย็นกันครับ ต้มไก่ครับ ต้มไก่กินข้าวกับคุณแม่บุญโฮม ต้มไก่ นี่คือการตักกับให้คุณแม่บุญโฮมครับ เพราะว่าลาวบ่กล้าตักกับจักเทื่อ แซ่บอีหลีครับ นี่ครับ ต้มไก่ ครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ แซ่บอีหลีครับ นี่ครับ อันนี้สูตรเผ็ดครับผม อันนี้บ่เผ็ดของคุณแม่เขาครับ คุณแม่บุญโฮม นี่ครับ นี่เผ็ดอีหลีครับ เดี๋ยวผมซิมเบิ่งให้เบิ่งเด้อว่าเผ็ดบ่ นี่ครับ มันเป็นหอมข่าตะไคร้ครับ แซ่บอีหลี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ด้วยครับ